ครับ
เยี่ยว เอาน้ำแดงมาราดนะครับ มันจะติดไหมเนี่ย ไม่ติดมั้ง เย็นจะเยือก เดี๋ยวเขาก็จะพาไปจุดอื่นอีกนะครับ จุดที่แบบน่าจะสวยงาม อีกหลาย ๆ จุดนะครับ รองเท้านะครับ รองเท้านะครับ เขาจะมีบริการให้เช่านะครับ ซึ่งดีมากนะครับ เราสามารถที่จะเดินตะลุยบนหิมะได้อย่างปลอดภัยเลยล่ะนะครับ แค่นี้
130.
ฮะ
130.